สวัสดีค่ะ ไปเป็น duel ในร้านเหล้านะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ที่เวอร์ชั่น 3.7 อยู่นะคะ <laughs> ตอนนี้จะไปลงย้อนหลังละกันนะ ลงย้อนหลังอะไรล่ะ คือจะลงโอเค ตามนั้นละกัน เป็น duel ในร้านเหล้านะคะ ตอนนี้ล่าสุดอัปเดตของเราก็คือเหลือคนนี้นะคะ การร่ายรำอย่างรวดเร็วของ Cyro Cincin Mage นะคะ โดยที่ของฟาตุ้ย Cyro Cincin Mage เนี่ยเขาก็จะ ติดตั้งมาเลยเหรอ ติดตั้งการ์ดพรสวรรค์ชินชินโคแกรมาเลยนะคะ แล้วน้องชินชินทำอะไรได้บ้าง ก็จะโจมตีปกติเป็นสร้างความเสียหายน้ำแข็ง1หน่วย skill ท่าจะความเสียหายน้ำแข็ง1หน่วย แล้วก็เรียก Cyro Cincin ชินชินคือตัวนี้นะคะ เขาก็จะสร้างความเสียหาย1หน่วยเมื่อจบ phase แล้วก็สามารถใช้ได้2ครั้ง สามารถซ้อนทับกันได้มากสุด3ครั้งนะทีนี้คือก็เหมือน skill ธาตุทั่วไป คือถ้าเกิดว่าคุณ Cyro Cincin Mage เนี่ยเขาใช้ skill ธาตุซ้ำอีกครั้ง ก็จะมีจำนวนครั้งที่ใช้ได้บวก1แล้วก็หลังจากที่ตัวละครฝ่ายเราได้รับความเสียหายจากปฏิกิริยาธาตุ ก็คือถ้าตัวเราได้รับความเสียหายจากปฏิกิริยาธาตุก็การ์ดใบนี้จะจำนวนครั้งที่ใช้ได้-1ด้วย โอ้แต่ทีมของน้อง Cyro Cincin Mage คือน่าจะมีตัวเขามาคนเดียวไหมคุณอาจจะมา2คนอะไรแบบนี้ ทีนี้เรามาดูที่ ความ ตรงท่าไม้ตายนะคะ ก็จะสร้างความเสียหายน้ำแข็งจำนวน5หน่วยนะ แล้วก็ติดสถานะธาตุน้ำแข็งด้วยรวมถึงสร้าง Flowering Cincin Shield ก็คือโล่ของเขาจะมอบโล่ป้องกัน1หน่วยให้แก่ตัวละครที่เข้าต่อสู้ของฝ่ายเรา อันนี้น่าจะเป็นอ่านในกรณีที่สมมุติว่าเราใช้การ์ด <laughs> ใช้ท่าไม้ตายเองเนาะ ซึ่งก็คือมอบโล่ให้ตัวน้องชินชินนั่นแหละ แล้วแสดงว่าอาจจะโล่สามารถเปลี่ยนไปให้คนอื่นได้นะคะ แล้วขณะที่สร้างหากในสนามมีเจ้า summon ของเขาอยู่ด้วย ก็จะมอบโล่ป้องกันให้เพิ่มเติมให้โดยจำนวนเท่ากับจำนวนครั้งของเจ้า summon ของเขาเนี่ย คือสามารถมอบได้สูงสุด3หน่วย โล่ป้องกันซ้อนกันได้3ชั้นนะคะ3หน่วย3ชั้น ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูทีมของเขา ทีมของเขาประกอบด้วยน้อง Cyro Cincin Mage 2คนนะคะ แสดงว่าโอกาสที่เราจะได้รับ อันเนี้ย คือถ้าเราได้รับความเสียหายจากปฏิกิริยาธาตุก็จะมีค่อนข้างน้อยยกเว้นว่าตัวเราจะมีอย่างการ์ดเป็นคุณเป๋ยที่จะแบบว่า เรียกว่าทำตัวเองติดธาตุไฟฟ้าอะไรแบบนี้ไหม หรือว่าใครที่แบบว่าอย่างโคโคมิอย่างเนี้ยพอใช้ skill ธาตุก็จะทำตัวเองติดธาตุน้ำแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุแล้วเจ้าชินชิน summon ของเขาก็จะถูกลดจำนวนครั้งไป ทีนี้ถ้าเป็นตัวธาตุไฟ แล้วก็มีโล่ด้วยเราแนะนำว่าให้เป็นจัด deck เป็นตัวที่เธอธาตุไฟตัวธาตุน้ำแข็งเราให้เราจัด deck เป็นตัวธาตุไฟแทน แล้วก็เอาเป็นอาจจะเป็นตัว สายฟ้า มาด้วยหรือว่าจะเป็นตัวธาตุไม้ก็ได้นะคะ ส่วน deck ที่เราใช้ณปัจจุบันเป็น deck อันนี้ค่ะ เป็น deck แบบ <laughs> คอเล่อัปเกรด <laughs> อาจ จะเปลี่ยนเอาเป็นไฟฟ้ามาตัวหนึ่งไฟฟ้าที่ recommend ก็คงจะเป็นเคอร์ชิงนะคะ แล้วคนอื่นก็ถามว่าได้ไหมได้เอาซาระไปก็ได้ แต่ว่า น้องนาฮิดาเขามีความสามารถที่แบบว่ามันสามารถแปะสัญลักษณ์ให้กับทุกตัวของฝ่ายศัตรูเลยทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนมาเป็นธาตุไฟอย่างเงี้ยเราก็สามารถ ทำปฏิกิริยาเรียกว่าจบเกมแล้วก็ได้ระเบิดที่ตัวนอกสนามด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ งั้นก็เราใช้เป็น deck อันนี้แหละนะคุณ deck อันนี้มีอะไรบ้างดูคร่าวๆก่อนละกันนะคะ ก็มี3คน มีเอาคุณของคุณดีลุกไปคนเดียวอันนี้ไม่ต้องนะคะ คนอื่นไม่ได้ใช้ แล้วก็เป็นเรียกลูกเต๋าธาตุไฟที่เหลือเป็นอันที่สำหรับใช้ฮิว <laughs> เด็กกันตายมากคุณ เสร็จแล้วก็มีอันนี้ใช้ฮิวทุกคนในสนามนะคะ แล้วก็อันนี้ใช้ลดลูกเต๋าในการสับเปลี่ยนตัวละครนะ ไม่ได้เอาคุณแคทเธอรีนไปนะคะ แล้วก็เอาเป็นเรียกลูกเต๋ากับอันนี้ทำปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับธาตุไฟมาเพิ่มนะคะ นอกนั้นก็ยัดอาหารแค่นั้นเองคุณ โอเค งั้นเราไปเข้าท้าทายเลยครับ อันนี้ก็คือชนะภายใน5 turn แล้วก็ โดยที่ไม่มีตัวละครใดพ่ายแพ้เลย อันนี้น่าจะต้อง ระวังเรื่องยัดอาหารไปเยอะๆหน่อยแล้วกันเนาะคุณ ไปครับ โอ้ว้าว อันนี้เก็บไว้ก่อนละกันนะคุณ ที่เหลือก็มีอาหารเผื่อแล้วก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราแปะที่น้องนายฮิดาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตัวนะ
また見識を広められそうね。
แต่เดี๋ยวก็ต้องดูก่อนว่า มีอะไรให้เราใช้บ้าง ก่อนอื่นลูกเต๋าธาตุไฟเปลี่ยนไปก่อนนะคะ เพราะว่า turn แรกน่าจะยังไม่ได้ใช้ ที่เราอยากได้คือธาตุไม้ อยากได้ธาตุไม้อีกสักอันหนึ่งนะคะ เพราะนาฮิดาอันนี้เสร็จแล้วมันสามารถแปะได้แปะสัญลักษณ์ได้ทุกคน อันนี้มันจะแปะได้แค่คนเดียวไงคุณ เพราะฉะนั้นหนิงกวงถึงเวลาของคุณแล้วค่ะ แล้วก็ถัดไป นาฮิดาใช้3เนาะ เพราะฉะนั้น แปะไปก่อนเลยคุณ5อันนะคะ
全部丸
ก็จะแปะสัญลักษณ์นี้แล้วคนนี้ก็จะได้ด้วยคือนายฮิดาถ้าแปะอันนี้คือแปะทั้งหมดเลยมี3คนก็แปะ3คนมี5คนก็แปะ5คนนะคะทีนี้ น่าจะต้องเปลี่ยนตัวเขามีการ์ดเมื่อกี้ไม่ได้ลงอันนี้ไปเนาะคุณเสร็จแล้วมันจะได้เปลี่ยนตัวมาแล้วเราก็ได้ turn นี้โจมตีได้ทันทีนะคะเพราะฉะนั้นรอบนี้ เดี๋ยวเราลงเป็นอาหารไปก่อนละกันนะคะน้องนาต้องฮิวเนาะแล้วก็ น้องนาใส่อันนี้ไปเผื่อรอบหน้าละกันนะคุณ อ้าวโทษ แล้วก็เรา ยืนไว้แบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวรอบหน้าให้น้องนาเขาเผื่อว่าเขาอาจจะเปลี่ยนตัวละครนี่ไงเขาเปลี่ยนตัวละครมาแล้วเขาน่าจะโจมตีคุณ เพราะฉะนั้นอันนี้โจมตีปกตินะคะเขาก็จะ เพื่อที่จะนี่ไงมันบวกอันนี้ด้วยคุณ หลังจากใช้โจมตีปกติก็จำนวนครั้งที่ใช้ได้ก็บวก1เนาะทีนี้อันนี้มันจะลดไปต่อทุกครั้งนะคะไปม่อนใหญ่มาแล้ว รอบแรกในการท้าทายแบบฉันมิตรเพื่อที่จะเก็บการ์ดส่วนใหญ่ไม่ยากเท่าไหร่นะคะต้องมีลูกเต๋าเนาะอันนี้เดี๋ยวลูกเต๋าให้ไปม่อน นะ ตะไว้ให้ไปม่อน เธอจะไม่มีอันอื่นให้ฉันใช้เลยเหรอ ไปม่อนลงไปก่อนนี้หนึ่งนะแล้วก็ น้องนาอันนี้จะต้องใช้ skill คุณเพราะงั้น อันนี้เปลี่ยนไปนะคะไป แล้วก็น้องนาใช้ skill ให้หน่อย
覚えたわよ。
ทีนี้อาจจะต้องใส่อาหารนะคุณ จริงๆรอน้องนา ulti ก่อนอีกรอบนึงน่าจะไหว เขาใช้ skill ธาตุมาอันนี้โอ้โหแล้วมันยิงด้วย <laughs> เบเนตใช้อะไรไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นจบ turn ไปก่อนคุณ ภายใน5 turn นะคะ เขาน่าจะสลับตัวแบบนี้มาเรื่อยๆทีนี้ อันนี้มันจะเพิ่มใช่ไหมแล้วมันยิงอย่างต่อเนื่องคุณเดี๋ยวมันยิงอีกเนี่ย <laughs> โอ้โห น่าจะต้องใส่นี้ให้แล้วแหละ น้องนาเลือดเต็มแล้ว นี่ต้องมีอันนี้แล้วคุณ อันนี้ฮิวทั้งสนามฝ่ายเรานะคุณก็มันยังเปลืองเกินไปหน่อยนะคะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวให้เบเนต มันจะยากตรงที่เราต้อง ไม่ขิดเลยเนี่ยแหละคุณเพราะฉะนั้นอันนี้ใส่อันนี้ให้เบเนตไปเลยนะคะอันนี้ใส่ไปก่อนป้องกันกันขิดนะ แล้วก็อันนี้จ่ายไปเลยค่ะยังไงเราทำปฏิกิริยาธาตุแน่นอนเพราะเขาติดธาตุไม้ตลอดนี่ไงคุณอันนี้จะเป็นระเบิดของน้องนานะ อันเนี้ยระเบิดเนี่ย เพราะฉะนั้นขิดไปแล้วหนึ่งเดี๋ยวเรา เราเปลี่ยนตัวนะคะเหนียวพลาดงั้นเหรอ เราลงอาหารก่อน ต้องเปลี่ยนตัวแล้วคุณ แล้วเดี๋ยวรอบหน้า ลงอาหารไปก่อนนะ ใส่การ์ดอาหารไปนะคะ แล้วมีอันนี้มา ลงอันนี้คุณดีลุกลงให้หน่อยนะ เสร็จแล้วจะได้ป้องกันสิ่งนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวมา แล้วรอบหน้าให้เขาอันติไปก่อนเนาะคุณ
さっさと終わらせるぞ。
อันติจะเท่าไหร่ มันจะ เรียกว่ามันจะโดน2มันจะโดนอันนี้1นะคะ อันนี้เราไม่โดนนะ โดนนี้ไป แล้วก็อันนี้ทำงานอีก1นะคะ เรียบร้อย แล้วรอบหน้าเขาน่าจะอันติมานะ แข็งแกร่งไม่เบานี้ turn 4แล้วครับ เขาให้เราชนะภายใน5 turn ต้องมี อันนี้ใส่ไม่ได้เนาะ เบเนตอะ <laughs> ไม่ทันแล้วอยากได้ธาตุไฟ ไม่ต้องก็ได้อะ เพราะว่าเรามีไปมอนด้วย งูเงาดูท่าไม่ตายชนะ งูเงางูเงา
ガランだ。
เงาเงา <laughs> โอ้โห น้องฟาดซะแรงเชียว แล้วทีนี้เขาจะมีโล่ขึ้นมาคุณ แต่ว่าใช่ค่ะ เนื่องจากว่าเราเอาตัวธาตุไฟมา เพราะฉะนั้น ฟาดไปได้เลยคุณ ไปครับ ฮึม
孤独
เรียบร้อย
溶けてく。
ดูทรงแล้วน่าจะเอาไปชนะในท้าทายจริงจังได้นะคะ หมายถึงเด็กเราเนี่ยเพราะงั้นเราจะรออะไรอยู่ล่ะ เดี๋ยวอ่านกำหนดการ เรียกว่าเป็นข้อจำกัด ของการต่อสู้จริงจังก่อนนะคะ ก็คือเขาจะติดตั้งการ์ดพรสวรรค์มาเลยนะคะ แล้วก็ เอ๊ะ มีฟาตุ้ยมีเริ่มเมเดนด้วยเหรอ ไหน โอ้ my god แล้วมีเริ่ม โอ้โห ทีนี้เราน่าจะต้องใช้น้องนานะคุณ เราต้องมีสิ่งที่สามารถละลายได้ <laughs> ละลาย แบบไม่โดนติดน้ำแข็ง เราว่าเราติดน้ำแข็งเยอะมากแน่นอนคุณ แล้วก็ไปเบิร์น ไม่แน่ใจนะ ทีนี้ขอดูก่อนละกัน ได้รับ reflection สร้างความเสียหายน้ำบวก1เรามีโอกาสที่จะโดนแช่เยอะมากเลยคุณ โอกาสโดนแช่เยอะมาก เพราะฉะนั้นห้ามให้เขาโจมตีก่อน <laughs> แล้วก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องปรับคุณ เราต้องมีแคทเธอรีน ต้องมีการ์ดดำเนินการด่วนนะคะ เราต้องเอาดำเนินการด่วนมา เพราะฉะนั้นพวกอันเนี้ยเอาออก แล้วก็ลูกเต๋ายังใส่อยู่เนาะ อันนี้ยังใช้ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ใช้ลูกเต๋าน้อยลง เอาออกละกันคุณ อันนี้ตัวฮิว ส่วนใหญ่เราใช้อาหารฮิวนะ แต่ถ้าอาหารไม่ขึ้นก็ขีดไป เพราะฉะนั้นอันแรกสุดคือมีแคทเธอรีนมา1คนนะคะ เสร็จแล้วก็ สิ่งที่จะช่วยเรา ทำ damage ได้มีอันนี้เนาะ เสร็จแล้วอีกอันนึง เป็นใช่คุณโนเอลไหมคะ เป็นดำเนินการด่วน แทนดำเนินการต่อสู้ อันนี้ คุณโนเอลนะ แล้วก็อันนี้จะใช้ลูกเต๋าลดลงเฉยๆเนาะ มีอันนี้1ใบ หรือว่าเราเอาอะไรออกสักอันหนึ่งดี เพื่อที่จะเอาสิ่งนี้เข้าไป1ใบ อาจจะต้องอันนี้โจมตีปกติเพื่อรักษาตัวเองเนี่ยเอาออกนะคะ แล้วก็เอาคุณโนเอล เอานี้ใส่เข้าไปดีกว่า อันนี้ใส่ไป1อันนะคะ โอเค ทีนี้ก็ไปสู้ได้ครับ การที่เราใส่ดำเนินการด่วนไปจะทำให้เขาลดโอกาสในการแช่แข็งเราเนาะ มีไปม่อนใหญ่ไปม่อนเล็ก โอเค มีอันนี้ด้วย เดี๋ยวใส่อันนี้ไปก่อนเลยคุณ เพื่อที่จะได้ก่อนอื่นก็ อยากให้น้องนาเนาะ แต่ว่าแปะคุณดีลุกไปก่อนก็ได้คุณ
さっさと終わらせるぞ。
เสร็จแล้วเดี๋ยวน้องนา คือถ้าแปะไปน้องนาก็สามารถแปะไฟไป แล้วมีมาให้เต็มไปหมดเลย ขอธาตุไฟหน่อยครับ <laughs> 1อัน เอางั้นเนาะ เอางี้นะ คุณดีลุก ใส่นี้ไปก่อนคุณ แล้วเขาจะลดการใช้ลูกเต๋านะคะ แล้วก็ เราได้แค่ turn เดียว เพราะฉะนั้นเผื่อ turn หน้าไปด้วย ไปม่อน แล้วเธอเอา <laughs> สิ่งนั้นไปอ่ะ <laughs> เอานี้ไปแปะไปก่อนละกัน1อันเนี่ย <laughs> เฮ้ย แล้วรอบหน้าละกันคุณ skill ธาตุมา1แล้วเดี๋ยวเขาน่าจะเปลี่ยนตัวนะคะ ไม่เป็นไร คือถ้าเปลี่ยนตัวมาเราก็โดนแช่ไป turn นี้เนี่ยแหละคุณ แล้วเดี๋ยว turn หน้าเรานี่ไงเราก็จะได้ เนี่ย แค่โจมตีปกติมาฉันก็แข็งไปแล้วไหม <laughs> เดี๋ยวต้องระวังคุณไมเดนเขาสร้างความเสียหายน้ำเนี่ย โดนเยอะมาก โอเค ทีนี้ มาเลย คุณดีลุกไม่มีอาหารเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเผื่อลูกเต๋าให้น้องนานะคะ อันนี้ลูกเต๋ามีให้คุณดีลุกแล้ว โอเค น่าจะมีพร้อมสำหรับ2คนนะคะ ก็ ใช้เป็นอันนี้นะ ใส่ลงไปเลยคุณ แล้วดูการ์ดมีอันอื่นอีกไหม ไม่มีเนาะ เพราะฉะนั้นแปะนี้ไปก่อน1นะคะ แล้วที่เหลือเดี๋ยวให้น้องนาแปะ แบบ แปะหมูอะคุณ skill ธาตุมา โอเค น้องนาติดอันนี้นะคะ จะโดนความเสียหายธาตุน้ำ ทีนี้เราใส่อันนี้ให้ไปได้เลยนะ เดี๋ยวนะ 3 4 5 โอเค มีไม้1 ใช่ ให้น้องนาแปะไปเลยคุณ แล้วสิ่งนี้น้องนาขิดไปก่อน1นะคะ <laughs> คืออันเมื่อกี้มันช่วยเพิ่ม damage นะคะ ทีนี้ถัดมาเดี๋ยวให้ ทำอะไรไม่ได้แล้วคุณ เหลือ1เง่าไม่เร็วนี่นา สิ่งที่เราทำได้คือ เปลี่ยนตัวละคร แต่ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วคุณ โดนแช่ไปเรียบร้อยแล้ว จบ turn น้องนาโดนสิ่งนี้ แต่ว่าท้าทายจริงจัง เราไม่จำเป็นต้องมีเงื่อนไขเยอะแยะที่ว่าห้ามตายเนาะ เพราะงั้น เฮ้ย เจแชมเบอร์ เพราะงั้นเล่นได้อย่างสบายใจครับ turn 3แล้วนะครับ มา โอ้โห อันนี้จะใส่ของให้เบนนี่ก็กระไรอยู่ ตอนนี้น้องนาน่าจะยังยืนไหวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราสลับกลับไปที่เป็นคุณ <laughs> น่าจะต้องให้คุณดีลุกฟาด หรือว่าให้เบนนี่ดี ก่อนอื่นนั้นน้องนา แปะอันนี้ไปก่อนนะ 1 ทีนี้สัญลักษณ์มันเพิ่มนะคะ
痛くしちゃうかも。
แล้วก็โดนระเบิดไป ปองปอง แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัว เฮ้ย หรือว่าเราจะอันติไปก่อน1 ไม่น่า work คุณ อ๋อ ใช้ลูกเต๋าเพิ่มได้ เสร็จแล้ว คุณดีลุก
痛いかも。
ไม่น่ายืนไหวเลยคุณ ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้คุณเขาฟาดไปก่อน1นะ ไป นี่แน่ อันนี้ เดี๋ยวโดนอันนี้ก็เดี้ยงแล้วคุณ เขาต้องเปลี่ยนตัว เพราะงั้นเราลงอันนี้ไปเลย คุณดีลุกน่าจะได้ฮิวนะคะ แล้วก็จบ turn แต่คุณต้องยืนไหวให้ได้ก่อนนะ โจมตีปกติมาแล้วยืนไหวไหมคะ อันนี้ ไม่ได้ยืนแล้วคุณ <laughs> น้องนามา เงี้ยวตั้งใจหน่อยสิ นี่เห็นเราไม่ตั้งใจหรอ <laughs> น้อง เป่าปั๊บ น้องแมวเนี่ยเป่าปั๊บเนี่ย โอ้โห ขนาดฮิวแล้ว ก่อนอื่นนั้น artifact หายไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะ ไม่ได้ลูกเต๋าธาตุไฟแล้วนะ แต่ได้ธาตุไม้ดีมากคุณ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้น้องนา ulti ก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็อาหารมันหายไปไหนหมดเนี่ยคุณ พอน้องนา อันนี้ถือว่าเป็น ulti ไหม ถือแล้วกันอะ เสร็จแล้ว ใช้ไปเลยนะคะ ได้แน่นอนคุณ
私のお家にいらっしゃい。
เสร็จแล้ว
この国
เรียบร้อยคุณไม่ต้อง เบนนี่ไม่ต้องเล่น <laughs>
溶けて。
โอ้ จบเร็วกว่าที่คิดน่าจะเพราะน้องนาคุณไม่น่าเชื่อเลยคุณถนัดนี่เราโอ้โหเราท้าทายแบบจริงจังด้วยนะเนี่ย ว้าวเด็กนี้มันสุดยอดไปเลยคุณแต่กว่าทุกคนจะรู้นั้น <laughs> น่าจะอยู่ที่เวอร์ชัน 3.8 เรียบร้อยแล้วก็ ไม่มีรางวัลนะคะสำหรับคลิปนี้ <laughs> ใครมันจะไปมีล่าสุดก็คือ ตอนนี้เรายังไม่ได้เชิญก็คือท้าทายตรงนี้เรียบร้อยแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะชื่นชอบกดไลค์หรือกดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ มารุกมาเล่นอันนี้เหรอเล่นกับเชฟเหมาด้วยเหรอแล้วน้องซูโค้ดมาอีกรอบแล้วเหรอแล้วใครมาอีกคนนึงอ่ะ ไม่อยู่ห้องนี้ อ๋อ คนนั้นไม่รู้จักอาจจะรู้จักแต่จำไม่ได้ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมค่ะชื่นชอบกดไลค์หรือกดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ